เมื่อวันตรุษจีนนะคะมามาเจี๊ยบและน้องชัยนาเนี่ยได้มีโอกาส ไป เส้นหนังงามหรือว่าเมืองเก่าของจังหวัดสงขลานะคะและได้ไปเยี่ยมชมอ่าบ้าน นครในนะคะอ่าบ้านนครในเนี่ยก็จะเป็นบ้านทางประวัติศาสตร์ของเมืองสงขลาเลยนะคะนักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้มาเที่ยวที่เมืองสงขลาเนี่ย จะแวะมาชมบ้านนครในนะคะเป็นบ้านทรงโบราณเป็นบ้านจีนทรงโบราณนะคะสองชั้นภายในเนี่ยก็จะมีอ่า รูปถ่ายนะคะอ่ามามาเจี๊ยบถ่ายคำศัพท์ไม่เป็นนะก็จะเป็นรูปถ่ายของ รอกาวนะคะแล้วก็เป็นพวกจานกระเบื้องพวกอ่า ข้องตกแต่งนะคะอ่าเนี่ยค่ะจะเป็นข้องโบราณนะคะและบรรยากาศข้างในเนี่ย จะเย็นสบายนะคะอ่าและที่สำคัญเลยที่มามาเจี๊ยบชอบก็คือเขาจะมีบ่อน้ำสมัยโบราณนะเป็นบ่อน้ำดินนะคะอ่าเนี่ยค่ะ จะมีชั้นซ่องด้วยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปชมนะคะแค่ชั้นแรกเนี่ยก็ประทับใจมากๆเลยเนี่ยค่ะอ่าข้างในเนี่ยเขาก็จะตกแต่งด้วย อ่างานศิลปะของจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเจกันจานกระเบื้องเคลือบหรือว่าเป็นรูปปั้นต่างๆนะคะแม้กระทั่งรูปถ่ายนะคะอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้แวะมาเที่ยวจังหวัดสงขลานะคะต้องมาเยี่ยมชมบ้าน นครในให้ได้นะคะและก็สามารถที่จะถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจเนี่ย ได้จุๆเลยค่ะเนี่ยค่ะบ้านนครในจะมีซ่องลังนะคะอ่ามามาเจี๊ยบเดินมาลังนี่คือลังแรกแล้วก็จะมีลังนึงคือลังที่สองนะคะอ่านี่ค่ะบ้านนครในจังหวัด